สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าถังทองนะครับนี่ดูนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถังทองนะครับจะเป็นตัวคล้ายๆแบบถังกลมๆแล้วก็ สูงๆนะครับสูงๆแต่มันไม่สูงเท่าไหร่มันจะแบบเหมือนถังคล้ายๆถังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีจริงๆมันสีเขียวนะครับ แต่หนามจะออกสีทองทองแล้วเขาก็เลยเรียกกันว่าถังทองนะครับหนามของเขานะครับจะออกเป็นลักษณะยาวๆนะครับนี่แหลมๆยาวๆ ถ้าแทงนะครับ แต่มันแทงไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าแทงจริงๆก็เจ็บเหมือนกันนะครับถ้าต้นใหญ่ๆหนามแข็งๆก็เจ็บได้เหมือนกันนะครับ ถังทองจะโตได้เรื่อยๆนะครับ อายุของเขาจะยืนยาวมากๆนะครับ เป็นไม้ที่อดทนนะครับ แล้วก็มีอายุที่ ผมเคยเห็นต้นใหญ่ๆก็สามสิบปีนะครับสามสิบปี ผมยังอายุแค่ไม่ถึงสามสิบเลยนะครับ อา <laughs> ยุยี่สิบสามถังทองอายุมากกว่าผมอีกนะครับบางทีอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีเลยเจ้าถังทองเลี้ยงง่ายตายยากนะครับ โต ไวนะครับ โตไวนะครับ ต้นใหญ่ๆครับจะให้เมล็ดดีนะครับ แต่ต้นเล็กๆจะไม่ออกดอกออกเมล็ดอะไรนะครับ ไม่น่ามีดอกผมไม่รู้ว่ามีดอกหรือเปล่า ถังทองแต่เห็นออกเมล็ดได้นะครับ โอเค วันนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้นะครับ มาดูเพียงถังทองเพียงเท่านี้นี่ ก็ทุกท่านก็คงได้รู้จักกับเจ้าถังทองกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำตัวอื่นๆให้ชมอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย